คุณมนวลีภูงามด้วยสวัสดีครับสวัสดีจ้าสองเต้าสวัสดีคุณอาทิตยาแก้วคุณด้วยนะครับซื้อบัตรไปเนาะ
แมนครับ
ซื้อบัตรให้หลานเนี่ยสวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีคุณแชล่มหมั่นคงนะครับ
สวัสดีครับผม
คุณอาริยานะครับ
เฮ้ย ไอ้ไก่มาแล้วไอ้ไก่มาแล้วครับพี่น้องผู้ใดถามหา
มหาปอนมาสันว่าเอาต้องรอรุ่นในพี่น้องว่าซีเมนต์อาจารย์มหาปอนว่า
โอ้ย มหาปอนผมมันเคยแสดงน้ำเพิ่นเทื่อนึงเคยอันเพิ่นตะกี้เพิ่นก็อยู่โตเกียวไอ้อันเพิ่นอัน ผมเสียดายหลายเพิ่นอันส่วนผมเล่นเพลงอันแค้นห่างนางฟ้าเพิ่นอันสิเป่าแคนให้ผมสิดีดกีตาร์แต่ว่าตอนนั้นผมมันอยากยังอยากอายคนอยู่ผมมัน
อ๋อ ตอนนี้เท่ายังไงแล้ว
แมนครับ <laughs>
ตอนนี้คิดดีแล้วมันว่าบอกมาซะดีๆ
ตอนนั้นผมก็ ดีดบ่อันร้องบ่ค่อยเป็นปานใดครับผมเพลงนั้นก็เสียดายครับคันร้องยังร้องเป็นยังก็สิได้แจมเพิ่นเป่าแคนผมดีดกีตาร์อยู่ครับ
เสียดายเนาะ
แม่นครับ
ว่าได้คลิปดีๆเลย
แม่นครับ
ใช่น้องมหาปอนไหมอะคะ ไม่มันไม่สามารถบอกได้แต่ก็เห็นอยู่
ใช่ครับ
แต่ก็ยังเห็นอยู่ว่าเหมือนแกโพสต์ว่าแกจะมาเนาะ
ใช่ครับผม
แต่เราก็ลองรอลุ้นนะครับทุกคนแต่มันจะมีอีกหนึ่งคน เนี่ยอยู่ในเบิร์ดเนี่ยในเบิร์ดภาษามาในบท
<laughs> ในบท
เนี่ยอยู่ในบทเนี่ยซื้อไรซื้อเนี่ยเอ้าพี่น้องเบิ่งของกันเด้อ1 2 3ปึ๊บเอาเดี๋ยวมือ1 2 3ปึ๊บ เอาผู้ใดเอา
<laughs>
อ้วนขึ้นแบบไหนเขาจอยลงแก้มเขาสูนะโอ้เราจะไม่พูดถึงการอ้วนการผอมนะทุกคนเดี๋ยวน้องออกกำลังกายแล้ว
ใช่ครับ แมนครับ
สวัสดีครับสองหนุ่มสวัสดีแม่ตรีนะครับ FC เจ้ายูรินะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีแม่ตีนะครับ
คุณวิไลนะครับสวัสดีครับน้องยูริน้องแน็กน่ารักขอบคุณครับคุณอุ้ยสว่างสวัยนะ
สวัสดีครับ
เพื่อนบอสมหาปอนค่ะเดี๋ยวรอลุ้นนะครับอาจจะมาเนาะเพราะว่าเห็นแกโพสต์อยู่
ใช่ครับผม รอลุ้นเลยนะครับผม
รอในกลุ่มแล้วค่ะลูกๆครับผมโดยละครเรื่องเนี้ย
บอก
ทุกคนเด่นหมดเลย เป็นละครเรื่องนี้ที่แบบว่า มันจะติดไปทาง comedy นิดๆเนาะ
ใช่ครับ
จะเน้นไปทางแบบเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าขนาดเขาอ่านบทซื่อๆเขายังหัวเราะไหม
แมนครับ
แล้วคนที่เขาแบบได้เบิ่งเขาไหมเขาจะเป็นจังไง ได้รับบทที่บ่เคยรับพร้อม
<laughs>
ยูริต้อง เสยผมข้างให้บางลงมันจะทำให้หน้าบางเรียว
ผมบ่คันได้อันนี้อยู่เด้อครับบ่คันได้ตัด
ขอบคุณครับน้องแน็กน้องยูริเสียงเพราะมากใครจะลดแค่แก้มได้น้อยจากหัวเด้
<laughs>
พักเรื่องอื่นค่ะเอาพี่น้องชอบเอาเรื่องอ้วนเรื่องผอมเถอะมันโตไปแล้วมันก็ลดไปได้แล้วครับในเวลานี้เนาะ
แมนครับ แมน แมนครับ
ครับเดี๋ยวมันก็ค่อยๆลดกันไปครับพี่น้อง คนมีแก้มกัน มันก็น่ารักอยู่ได้แหละเนาะ
ผมเกิดมาผม มีแก้มเลยนะครับผมเกิดมาสิเพิ่นสิมักหยิกแก้มผม
แมน นั่นแหละก็ว่าคนน่ารัก
แต่น้อยครับครูคือกันครับสิมักหยิกแก้มผม
ตอนนี้ตัวไหนจะสงสัยว่าศิลปินคนอื่นไปไหนหมดตอนนี้เข้าไปต่อบทกันนะครับก็คือคุณแน็กกับน้องยูรินี่จะยังไม่ถึงฉากนั้น
แมนครับ ใช่ครับผม
เจ้าสีให้เฮ็ดหยังข่อยหยอกซื่อๆสันบอทะเลาะกันพี่น้อง
<laughs>
มาบอกเรื่องอื่นดีกว่านะครับ ใครซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วนะครับหรือใครซื้อมากกว่า1ใบก็สามารถเอาไป ให้กับ FC ต่างๆได้เนาะเพราะว่าคนเขาก็บ่มีทุนทรัพย์ไง
ใช่ครับ แมนครับ
สวัสดีจากสวีเดนสวีเดนสวีโลเนียสโลโวเนียสโลวีเนียเฮ้ย
<laughs>
มหาปอนมาอยู่แล้วค่ะแต่คงไม่ใช่คนนั้น
อ่า
มีคนจับทางถือแล้ว
แมนครับ
บอสโน้ต
รอเลยครับ
จัดร้อยไหมหน้าเรียวให้ลูกชายแน่สนะ
<laughs>
อย่าไปหาเสยมักทรงนี่แหละค่ะนะต่างคนต่างมักเลยพี่น้องมักจังใดก็เก็บไว้ในใจเจ้าของซะก่อน
แมนครับ
นะครับผมสิ่งสำคัญเลยคือเราติดตาม support ศิลปินคนนี้น้องคนนี้เพราะฉะนั้นอันไหนเราชอบไม่ชอบบ้างมันก็อาจจะแบบไม่ตรงใจกัน 100% หรอกพี่น้องคนพันคนก็บอกว่าคือกันพันเทื่อ
แมนครับ
1,000 คนชอบไม่เหมือนกัน 1,000 ครั้งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราชอบเหมือนกันก็คือเราติดตามศิลปินคนนี้นะครับ
ครับผม
ผมมีเรื่องสีท่วงแล้ว <laughs> เขาสิบ่อ่านเม่นนะสิเนาะปกติเขาสิอ่านเม่นนี่เนาะ
แมนครับ
ดูรีอ้วนอ้วนหรือผอมก็น่ารักครับ
<laughs> ผมมันชินแล้วครับกับเรื่องนี้เพราะว่าแต่น้อยๆผมอ้วนผมถือบูลลี่หลายแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาก็จ่อยครับผม
แม่นบ่
จ่อยแล้วจ่อยแห้งแล้วก็ดีดว่าอ้วนอีกนิดนึงครับก็เริ่มมาหุ่นจังซี่แหละครับ
น่ารักแล้วจ้าสมวัยโอเคทุกคน โอเคครับผมคุณโบนะฮะอ่านอยู่นะครับแต่มันยาวค่อนข้างที่จะยาวนะฮะ สาวกาฬสินธุ์สองหนุ่มน่ารักขอบคุณครับแม่โสมนะครับ
ขอบคุณครับ
แม่โสมซื้อบัตรไปเนาะ ตอนนี้ท่านอาจารย์นักดนตรีกำลัง check sound กำลังประกาศตั้งเครื่องตั้งอย่างเพื่อเราจะมีการ เราจะ run เพลงไปด้วยแล้วก็ซ้อมละครข้างในมันจะ
ใช่ครับ
ได้รวดเร็วเนาะ
แมนครับผมเพิ่นสิลง blocking ว่าผู้นั้นผู้นี้ให้ออกท่าทางหรืออยู่จุดใดนะครับผม
แมนถูกต้องแล้วนะครับ
เพิ่นสิไล่ไปแต่ละฉากแล้วก็เรียกแบบซ้อมเพลงแต่ละเพลงนะครับ
ใช่แล้วนะครับทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปิดเจ้าของรถใหม่มาแล้วพี่น้อง
รถใหม่ป้ายแดงนะครับกับ
ข้าพเจ้าคือนายโจรใหญ่มีหน้าที่โหดร้ายหมายขาแต่ท่าเดียว
อย่าเอาดังเบ้า
เมื่อนี้พออยากมากินก๋วยเตี๋ยว
อย่าเอาดังเบ้า เบ้าให้มันชัดเจนชัดค่อยชัดคำแน่
พอจังไหนมา
<laughs> มาเดี๋ยวพี่น้องป้าแสดงความยินดีกับพี่ก้องครับคนใน
นี
ใช่ครับ
รถใหม่นี่พี่น้อง
่ขอบคุณครับ
คอยสิยืมโยกคอยสิไปอันอีสานนครศิลป์
คือยังว่าเจ้าสิซื้อท้องให้ไฟผมว่า
ฮะ
ต้อนรับรถใหม่เนี่ยป้าได้โอรถ เจ้าคือไม่ได้ดมดากแท้
ไปซื้อให้เจ้าตี เฮ้ย
บอก
พี่น้อง
ต้องหยอด พ่อแน่คุยเก่ง
คุยเก่งอ่ะ
เฮ้ย มีเก่งกว่านี้
อันไหน <laughs> ไม่ใช่กล่องนะครับเอา
เมื่อนั้นเก่งกว่านี้
เบาเรื่องรถไฟดู <laughs> เบาเรื่องรถไฟสักก่อนเป็นจังไหน แรงบันดาลใจคือเอาสีดำสนอก
เมื่อนั้นเก่งกว่านี้
พี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว
<laughs>
ไม่ใช่กล้องเจ้าดิเขามาขายบัตรขายตั๋วเขาจะสิไปเราลื้อถึงอดีตการเขาบอกว่าปัจจุบันสิ่งที่เป็นอยู่
คือว่ารถสีดำสีดำอย่าง
ทำไมถึงมีแรงบันดาลใจในการออก
ว่ามืองานบอสไหม
<laughs> ทำไมออกรถสีดำฮะ เอาคำถาม
อันรถสีดำนี่เพราะว่า มันถือสะดวกกับมันสตาร์
อ๋อ
วันเกิด
อ๋อวันเกิดเจ้านี่ต้องเป็นรถสีดำ โอ้แบบสีนี่เอง
สีว่าก็มักสีขาวหน่อยแต่ว่าหัก แบบ วันด้วยวันเกิดมันบ่ตรงกันกับสีขาวมันสี ดวงดิ่งลง มันต้องมีปัญหามันนั่นนู่นนี่ ถ้าออกก็สีขาวถ้าออกสีดำ เชื่อว่า
ไอ้กล้องขับขี่ปลอดภัยเด้อ
ขอบคุณครับ
ลูกๆโตเกียวบ่มีลดน้ำหนักมีแต่เพิ่มขึ้นเพราะแม่ๆ support อาหารดีสนะวะ มื้อไหนสนะทุกคนอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับผมร่วมแสดงความยินดีกับพี่ก้องด้วยเพิ่นได้รถใหม่ นะครับจากน้ำพักน้ำแรงเพิ่นได้เพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นไปต่างประเทศนะ โอ้ยอย่าให้อย่าให้ อย่าให้ดอก เขาสิยืมรถเจ้าไปอีสานนครศรีอยู่นี่
โทษโทษ
บ่ติดลมดอก
โทษโทษโทษ
สีดำเท่เหมือนกล้องแล้วจ้านะ
ใช่
ไปแล้วพี่น้อง
งามงามพี่น้องรถไอ้เพิ่น
ของน้องยูริกับรถใหม่พัดปีนี้ศิลปินโตเกียวมิวสิกออกรถจากคนละนี่ ยูริออกรถใหม่ ผู้ใดอีก
ซีแกม
ซีแกมออกรถใหม่สองคันแล้ว
พี่กีตาร์
คุณกีตาร์แล้วก็
ไอ้กล้องครับ
พี่ก้องห้วยไร่โอ้แมน
ก้องวายุ
ก้องวายุ
พี่ก้อง
สี่คันพี่น้องศิลปินโตเกียวมิวสิกปีนี้ออกรถใหม่สี่คัน ปาดูริ
ปาด
แค่ปีนี้นะครับนี่ปีนี้ศิลปินโตเกียวออกไปแล้วสี่คันยูน้องยูริน้องซีแกมครูกีตาร์แล้วก็พี่ก้องสี่คันแหละพี่น้อง
อีกจังนั้นคุณแน่คนก็สิออกเลยครับ
ออกยัง
อัน
ยศมุกกันปานนี้เราว่าเล่นเด้อยูริเอ้ย สบายสบาย คุณแอกก็ยังขับบอกฟ้าหน่อยต่อไปครับถึงมันสิติดลมเลยอย่างแตกกระซ้ำ คุณแอกก็ยังขับฟ้าหน่อยต่อไปเพราะว่าป้าพี่น้องรถฟ้าหน่อยอยู่ตรงคุณแอกมาโดดแล้วเด้ ส่งข้อความไม่ได้ค่ะ คุณแพตตี้บอก เก่งทุกๆคนเลยค่ะกดลิงก์ได้ไหมคะทุกคนลองคลิกลิงก์ได้ไหมครับลองคลิกลิงก์ด้านล่างเลยที่ปักหมุดไว้ให้นะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วพี่น้อง โตเกียวมิวสิกนะครับเป็นกำลังใจให้ละคร ละครมันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมีเรื่องราวใหม่ๆมาให้ติดตาม
ใช่ครับ
นะครับพี่น้องก็คือ บางทีเป็นละครที่แบบเราไม่ได้เล่นอิงตามประวัติศาสตร์นะบางทีเราเล่น คุณแน็กจะเปลี่ยนรถไหมคะ <laughs> คุณแน็กขอเห็นงานเก็บเงินอีกจังปีอยู่นะพี่น้องเด้อนะครับ
รถคันนี้เป็นเอกลักษณ์ของคุณแอกนะครับผมขี่ไปใช้ผมจำได้เบิดครับ
พี่น้องขี่ไปในซีฟ้าๆแหล่ๆนะขี่ไปเขาจำได้เบิดว่ารถข่อย
ยูรีเนี่ยแกเพลงยากกว่าพี่นี่
ยากกว่า
สำหรับผมก็บ่ค่อยยากปานใดครับ
ยูรีได้ร้องเพลงครับผู้ที่จังบ่ ว้าว
แม่ว่าทำจมูกอีกสักหน่อยนะลูกภาษายูริหันขางแม่มึงแน่
แปลแล้วแสบ
ถ้าได้จมูกก็รอดสักแล้ว
ผู้แรกสิคดี พี่เก่าเพราะว่าเห็นไหม
คุณเอ็กไม่ได้ทำนะครับอันนี้เป็นจมูกจริงนะครับทุกคน จมูกของแท้
คู่เนี้ย เหลืออย่างเดียวน่ะ
เหลืออย่าง
หน้าตาหล่อแล้วทรงผมไหนแล้วเรียบร้อยดีดูดี
เจ้าบอกดีๆเด้อ โทรศัพท์ได้เลย
เอาก็ว่าดีได้แหละว่าหล่อได้ล่ะ
เออเอาจะเอาคำสุดท้ายมาจากไหน
บ่มีคำสุดท้ายเหมือนล่ะเสียแล้วล่ะ
โอเค โอเคมานั่งขายบัตรกันนี่เนี่ยแต่ว่ายิงมานั่งแค่ไม่ได้เห็นยังกันนะ
เฮ้ยเราจะไปเขาสากแล้วนี่
เตี้ยเขาเริ่มรันแล้วบ่
เริ่มแล้วดิ
เตี้ย
ไม่มี
สแตมก็ออกรถใหม่โอ้ปัดจะคนเราไหมเริ่มไหม
อ๋อแมนแมนแมนครับพี่สแตมป์พ่อ
ยูรินะครับน้อง
ซีแกม
ซีแกมพี่คูกีต้าพี่ก้องน้องสแตม
ไอ้กล้อง
มี พี่กุน้องกุกิ
แมนครับ
6 คนเหรอ
เปิด
ปีนี้คนออกรถใหม่6 คนพี่น้องปาติโท ตอนนี้เห็นบอดี้ยินบอพี่น้องเพื่อนกำลังเช็คเศร้าเช็คยังอยู่นะครับ
แม่คนรถก็ใกล้แล้วล่ะ
ใกล้สิได้ออกรถไหมติ
บ่ใกล้ที่สูงแล้ว
ออก <laughs> เบิดสูงแล้วพี่น้องถ้าได้หน่อยรักจ้านมโรงเรียนไปแห่มาหน่อยพูดไปกันแล้วผมมาสูงเลยนะครับ
ค่อยก็ให้หมาหน่อยกินเนี่ยดิแต่ว่าให้กินหน่อยเดียว
แล้วจะมากินติดที่เหลือ
เออ
ไว้
ข่อยมักคืออย่างนี้นมโรงเรียนนี่คันเว้าเรื่องนมมวยดูดแล้วดูดบ่เลือกเด้อข่อยสิบอกให้
นมโรงเรียนบอก
นมนักเรียนนี่ล่ะ
เอาว่าสั้น
มันสิเป็นถุงเนาะ
เออ
โอ้ยนมสมัยตะกี้มันเป็นถุงนี่
แม่มันเป็นถุง
ข่อยทั้งบีบทั้งคั้นแบบเนียงเข้าไป
บ่
มัน แบบ วายบางนี่โอ้นี่แหละ
เออ
บ่มันเย็นมันหยังหรอกมันเย็นมันเย็น
เออ เออ
นมมันเย็น
เออ
นี่มันแซ่กันซ่องกันซ่องแข็งไหม
เออ
แนวนมมันแซ่ซ่องแข็งไหมไปบายนี่โอ้ ฮะ
สีไหนนมอ่ะ
สีเขียว
เออ
มันยังหวาน
แต่ก่อนมันมีรสชาติเด้
เออสีเขียวมีรสชาติดิ
บอแต่ โรงเรียนแถวบ้านผมน่ะบ้านนอกเนี่ยบ่มีเด้มันสิบ่ได้กินดอกสิกินแต่สีขาวนี่แหละโดนๆเทื่ออาทิตย์นึงค่อยสิมีสีดำสีหยังเข้ามา สีชมพู นมนอรอบ่แม่นนมโรงเรียนบ่แม่นนมนักเรียนไม่ใช่กล้องเออเจ้านี่
นมโรงเรียนนมโรงเรียน
ฮะ เจ้านี่
ก็ว่านมนักเรียนบ่
เออแต่ว่านมนักเรียนว่าแต่ก็ยังว่านมนักเรียนจังได
นมโรงเรียนนมโรงเรียนครับนมโรงเรียน
เจนนี่เดย์ออกบ้านใหม่แม่นเอาคลิปพี่เจนนี่ออกปีนี้บอกไปว่า
แม่นออกว่านี่มันอาทิตย์ก่อน
พี่เจนนี่ เออพี่เจนนี่กับบ้านใหม่พี่น้องอยู่ที่หัวอย่างเดียวพี่ก้อง นะครับพี่น้อง ต้องรอซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับวันนี้เอ็นดูคุณให้ปิดหูน้องแนวบดีเขาต้องปิดหูน้องไว้ครับไม่ใช่กล่องเล่าดิเบาเอ้ย
เอาก็ว่าเรื่องดีด้วยเนี่ย
เจ้าว่านมนักเรียนเจ้าว่าว่านมโรงเรียน อยู่นี่เอ็นกินมาได้ยินเลย
คอยว่าผิด นมนักเรียนน่ะนะ
เอาวันนี้รอบนี้จะลองเพลงยังรอบนี้เอาบอกคนแน่บอกพี่น้องนะลองเพลงยังสปอยน้อยนึงเลยว่าท่อนนึง เวอร์ชันไหม ตัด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  คือพอแล้ว
เสียแรงมาก กับความรักที่ไม่จริงใโอ้ย บ่ได้ยินข่อยดอก เสียงดัง
บอก บ็อกกิ้งก็บ็อกกิ้งมาได้บ็อกกิ้งก็จะไปออกรถใหม่ดิเห็นแล้วไปถ่ายรูปคู่กับรถลงน่ะ
แมน
จองเทียแล้วไปเทีย
จองแล้วไปจองแล้ว
พี่บ็อกกี้ก็จองรถแล้วยี่ห้ออะไรครับ
พอกี้ไปจองรถแล้ว เป็นรถสามล้อที่เปิดประทุน
สามล้อผมรู้จักรยานก็สั่น
รถป้าอัด
นะ
รถป้าอัด
เนี่ยรถฟ้า
เดี๋ยวบอก รถป้าอัดเนี่ย
ผมรู้จักกันตอนนี้ครับ
เป็นนักเจ้าครับ ระวังพี่น้อง
ฮะ
เจ้ากินนะ
ตอนน้อยๆก็กินอยู่ได้แบบว่าเป็นคนรักเลี้ยงหมา เวลาเขากลับมาเนี่ยก็กินให้เครื่องถุงแล้วเนี่ยก็มากินเลยเที่ยงได้หมาหน่อย แล้วได้หน่อยข่อยบ่ค่อยโหนบ่าโหนยังไม่ค่อยไปหาเล่นด้านยิงแก้ว ท่านเดี๋ยวเจ้า
คอยโหนแต่หน่อยดิ
โหนบาท
นะ
โหนบาทเลย
คอยกินค่อยหน่อยไปโหนมา
อ๋อ
แต่ว่าพอกับแม่คอยกับพ่อสูงเนี่ย
เจ้าบ่า
พ่อกับแม่คอยซ้ำอีกมันก็เลย
เจ้าก็สูงกว่าโมแต่
นะ คอยยืด
ดีแล้วเจ้า
คอย
แม่คิงก็ออกรถใหม่
น้ำ
แมนครับ
น้ำท่วมข้อข่อยก็เลยยืดขึ้น
บ่
อืม
มันก็ได้สูงดิ
อืม
เจ้าอย่าเป็นเจ้ามังเล่นน้ำบ่
นะ
จะเล่นดูเด้อหัว
เนี่ย
เล่นน้ำดูมันสิเป็นโรคโรคนึง
โรคอย่าง
น้ำท่วมปอด กลับมาก่อน มาขายบัตรก่อนมาขายบัตรก่อน เพื่อนบอกว่าเอิญแม่จากฟินขับกลับมาโตเกียวเนี่ย
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไปเห็นให้คุณแม่ในฟินครับออกมาเลยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อ
เออ
ฝากกันพี่น้องขายบัตรซอยกันเลยเด้อ
เออ
ขายบัตรให้แม่ต่อๆกันไป พากันแนะนำกันเลยเด้อครับว่าโตเกียวนี่เป็นไหนเนี่ยกลุ่มปิด กลุ่มปิดเขามีอย่างไงใครเขามีอย่างให้เบิ่งแน่ฝากโฆษณาซอยลูกหลานเด้อซอยกัน
หลาย
ทีมงานโตเกียวมิวสิกเด้อพี่น้อง โฆษณาตัวเด้อว่ามันเป็นจังไหนว่าเขามีอย่างให้เบิ่งเขามีอย่างเสื้อให้เสื้อเพิ่งมาให้ตลอดเนี่ย
เออ
สวัสดีค่ะน้องก้องน้องยูริน้องสแน็ค
มันมีสแน็คกับผู้แน็กซื้อ
สแน็ควรุษ
เอา นะครับ กล้องนะครับ งานเท่ากับสิช่วงนี้ก็สิเป็นวันที่21กับฝ่ายนะวันที่21
แมนครับผม
วันที่21จะเป็นปิดวงโตเกียวมิวสิก
ใช่ครับ
ปิดวงโตเกียววงใหญ่นะ
ปิดวง
ปิดฤดูกาลบ่ผิด
ใช่ครับผมปิดฤดูกาล คอนเสิร์ตโตเกียวครับผมวงใหญ่ครับ
นะครับ ใครนี่น่ารักแม่ดูไม่ดูก็ซื้อโอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ซื้อพี่น้องก็สิมีกิจกรรมมากมายเฮ็ดตอนนี้นะครับช่วงไหนเขาบ่มีงานเขาก็สิมีกิจกรรมนะครับบอสบิ๊กไม่เคยให้ลูกๆว่างนะครับเราสิหากิจกรรมให้เบิดเลยเนาะ
แมนครับ
ก็ต้องรอติดตามนะครับ บางหน่อยคือมีแต่คนนะฮักแกเลยนะ
ครับ
พี่ก้องเมื่อวานอิจฉาแม่พิษมาก ก็ไปแล้วพี่น้องก็ไปคุยโทรศัพท์
วันนี้มีข่าวดีจะมาบอกทางไลฟ์สดตอนนี้
ว่า
พี่สุเยอรมันจากด้อมกำลังใจก้องวายุ จะแจกบัตรฟรี10 ใบ
ปาด
ตอนนี้ แต่ว่ามี เงื่อนไข
เงื่อนไขว่าจังไหน
เงื่อนไขว่า
ว่า
เต็ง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  อยากได้ไหมครับผมพิมพ์ กด
กดหนึ่ง
พิมพ์คำว่าหนึ่งมาถ้าใครอยากได้
เอากดหนึ่งกดหนึ่งกด
บัตรฟรี10 ใบที่10 ใบ
กดหนึ่งกดหนึ่งแล้วกดหนึ่งแล้ว ใครอยากได้บัตรฟรีนะครับกดหนึ่งมา
ขอบพระคุณพี่สุด้วยนะครับผมพี่สุเยอรมันนะครับ
ที่สู่เยอรมันสมทบบัตรฟรีกี่ใบนะกี่ใบ
10 ใบ
10 ใบ 10 ใบใคร
ไปครับ
กดหนึ่งมากดหนึ่งมาใครอยากได้กดหนึ่งมา
อยากได้บัตรฟรีกดหนึ่งเลย ใครกดก่อนใครพิมพ์เลขหนึ่งก่อนแจกเลย
โอ้ยเดี๋ยวพี่แจกให้ที
เอาตีเอาไม่สั่น
มีคนอยากได้บ่ครับ
เอาแค่คนแรกไหมเข้าใจว่าคนแรกที่กดไว้นะนี่ มาแล้วมีคนอยากได้สองคนแล้ว
มากดมารัวๆเลยครับรัวๆมา
กดหนึ่งรัวๆกดหนึ่งรัวๆใครอยากได้บัตรฟรี10 ใบจากพี่สู่เยอรมนี จากที่บ้านพี่ก้องนะครับ
ได้ครับผม ปาด กดหนึ่งแล้วกดหนึ่ง10 ใบครับผม
มีแค่10 ใบนะครับ ฟังดีดีฟัง
ใครอยากได้บัตรฟรีกดหนึ่งมาเลย บัตรฟรีกดหนึ่งนะจ้า เล่นไหม
ฟังดีๆนะครับผม มันคือเงื่อนไขที่จะได้บัตรฟรี1 ใบ
เพราะฉะนั้นต้องกด
ต้อง กดติดตามเพจโตเกียวแล้วก็สแคปมาแล้วก็ติดตามเพจก้องวายุโตเกียวมิวสิกสองอันสแคปมาแล้วก็ แชร์โพสต์นี้เป็น3สแคป แชร์ไลฟ์สดนี้ปุ๊บ อยู่หน้าเพจตัวเองแล้วก็ไปกดติดตาม เพจค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็ เพจก้องวายุโตเกียวมิวสิกแคปมาเอา10 คน แจกไปเลย10 ใบ
ใครส่งก่อน
ปาด
ให้ส่งก่อน10 คน
ใครส่งก่อนได้ก่อนเดี๋ยวทวนกติกาให้ใหม่ เข้าไปกดติดตามเพจโตเกียวมิวสิกแล้วแคปหน้าจอเข้าไปกดติดตามเพจพี่ก้องวายุแล้วแคปหน้าจอสองอันแล้วเนี้ย กดแชร์ไลฟ์สดนี้แล้วแคปหน้าจอมาแล้วส่งไปทางไหน
ทาง Messenger เพจก้องวายุ
ส่งไปทาง Messenger เพจพี่ก้องวายุ คนที่ส่งเร็วที่สุด10คนแรกรับบัตรฟรีจากบ้านพี่ก้องเลย เอาเด้อผู้ใดเห็นเร็วผู้นั้นได้ก่อนนะพี่น้องเด้อ รามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางคืนกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตาย อย่าลืมนะใครมีคนทักไปหรือยัง ทักไป10คนเท่านั้นทวนกติกาให้ใหม่ทวนกติกาให้ใหม่ กดติดตามเพจโตเกียวมิวสิก แคปหน้าจอ กดติดตามเพจพี่ก้องวายุแคปหน้าจอ กดแชร์ไลฟ์สดนี้แล้วแคปหน้าจอ3อย่างแล้วนะ แล้วส่งไปทาง inbox แฟนเพจพี่ก้องวายุ10คนแรกใครส่งก่อน10คนแรก เอาไปเลย โอ้ยข่อยฟังก็รู้เรื่องแล้วนะ
งงเช้าๆนั่น
มันก็ได้ยินเสียงมันหลาย บอกอะไรมันหลายเรื่องโพด
หลายเรื่องโพดที่ว่าหลายเรื่อง
อ่ะสรุปให้ใหม่นะครับกติกาการรับบัตรฟรี
โอ้ย
กติกาการรับบัตรฟรี มีอยู่3อย่างง่ายๆทุกคน กดติดตาม
นี่มาแล้วนี่
มาแล้วหนึ่งคนมาแล้ว อันนี้คนแรกที่ได้เลยใช่ไหม
อันนี้ครับนี่คือกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์
แล้วก็แคปตึ๊ดตัวนี้แล้วก็ ไปติดตามเพจก้องวายุแล้วก็เพจค่ายสองอันแล้วก็แคปมา3อันเป็น3อัน
ได้ไปเลยบัตรฟรี1ใบ หนึ่งใบหนึ่งใบนะครับใครตอนนี้มีคนทักไปแล้วนะทุกคนเหลืออีกประมาณ9หรือ8ใบ
ใช่ครับผม
อย่าลืมนะจ๊ะ พี่ริหน้าใสกริ๊กเลยยิ้มกว้างๆหน่อยน้องยูริ <laughs> ไม่ยิ้มแต่สั่น แม่จะซื้อเอาได้ลูกได้ครับ
รีบๆนะครับผมสำหรับใครอยากได้บัตรฟรีนะครับผมบัตร ด้อมพี่ก้องวายุนะครับผมแจกบัตรฟรี10ใบตอนนี้ไปแล้ว1นะครับผม
ได้ครับ
แคปส่งทางไหนจ้าส่งเพจพี่ก้องวายุเลยนะครับ
พี่ก้องวายุนะครับ10คนแรกเท่านั้นนะครับจะได้บัตรฟรี
ฟาวๆนะครับผมสำหรับผู้ใดอยากได้บัตรฟรีนะครับผม มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับใครที่ซื้อแล้วก็ขอบคุณนะครับผมว่าท่านมูดอกหลายโพดขอบคุณครับผม ผู้ใดเร็วผู้ใดผู้นั้นได้นะครับผม
แม่ซื้อเอา
เหลืออีก 5ใบนะครับผมตอนนี้เหลืออีก5ใบ
5ใบสุดท้ายกติกาย้ำอีกทีหนึ่งทุกคนกดเข้าไปในเพจโตเกียวมิวสิกแล้วแคปหน้าจอแต่ต้องกดติดตามด้วยนะ
ใช่ครับ
แคปหน้าจอกดติดตามเพจโตเกียวมิวสิกหนึ่งเป็นหนึ่งรูปแล้วรูปที่สองกดติดตามเพจพี่ก้องวายุแคปหน้าจอเป็น2รูปแล้วรูปที่3กดแชร์ไลฟ์สดนี้แล้วแคปหน้าจอว่าคุณแชร์แล้วส่ง3รูปนี้ที่คุณแคปไว้3รูปนี้ส่งไปให้เพจพี่ก้องโตเกียวมิวสิก
ใช่
แล้วก็รับบัตรฟรีไปเลยแค่นั้นจบ
ใช่ครับผม
ซื้อเอาง่ายกว่าข่าวนะ
เอา
กติกาเดี๋ยวไม่อยากคนได้หนิมาเลย
ไม่ยากไม่ยาก
แคปปักแป๊กแป๊กครับผมสามอย่าง
ทำยังไงถึงจะได้คะเอาบอกไปแล้วว่างั้นพี่น้อง
อีก2ใบ
สองใบครับ
บอก 2ใบสุดท้าย2ใบสุดท้าย
ไปเขาชาจูนี้ไปเขาชาครับ
2ใบสุดท้าย
อะไรอ่ะ
ขายบัตร ส่งแล้วอ่านแชทด้วยจ้า
คุณพี่ก้องแจกอีกแล้วตอนนี้แจกบัตรเหรอ
ได้แจกบัตร
หมดแล้วนะครับผมหมดแล้ว
หมดแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ร่วมกิจกรรมนะครับหมดแล้ว
อ๋อแจกบัตรเหรอกี่ใบอ่ะ
100 ใบ
ฟ้า100 ใบ
ไม่หรอก
มาตั้งแล้วซื้อเอาซื้อเอาเด้อแม่อยากได้แม่เปิดราคาผม แม่ซื้อแล้วครับลูกๆน่ารักมากครับแม่ยุพา อ่านแชทด้วยค่ะ สวัสดีครับ
เล่นตาผ้าคน
ยิง
เรื่องใจสมชาติใจเชื่อชาติ ถ้าดัง
อุดหนุนแล้วจ้าลูกสาวซื้อให้แล้วจ้าไม่มีโอกาส แล้วทุกรอบเลยขอบคุณนะครับแม่ เอาไปครับซื้อหมดแล้วหมดแล้วครับ น้องก้องบอกไปในคนที่เก่า ทำยังไงถึงจะได้
หมดแล้วบัตรหมดแล้ว
ไม่ทำยังไงถึงจะได้ตอนนี้
อ๋อแคปหน้าจอ ติดตามเพจโตเกียวมิวสิกแคปหน้าจอหนึ่งรูป ติดตามเพจพี่ก้ แคปหน้าจอ2รูปแล้วก็กดแชร์แล้วก็แคปหน้าจอ3รูปแล้วก็ส่งไปที่เพจให้เร็วก็ได้
ครบแล้วนะครับผมครบแล้วเด้อ
เอาถ้าตามมาดิ
ฮะ
ข้าวหัวตามมาเหรอ
ไม่ได้ทาจ้ะ
เออไม่ใช่เป็น
ขอบพระคุณพี่สูมากๆนะครับขอบคุณ
เขาไม่ได้ทาอย่างเลยเนี่ย
มันจะเป็นเงาเงา
พี่สูเยอรมันนะครับ
ไปทาทั้งแป้ง
ถ้าเดี๋ยวพี่ไอ
ฮะ
ถ้าเดี๋ยวพี่ไอ
เขาไม่ได้ทาอย่างเลยไม่ใช่บุญไปทาด้านอันนี้ก่อนฟาดไม่ได้ทาอะไรเลย
หรอ
ไม่ได้ทาอะไรเลย
เอาตาสว่างมากพ่อ
ไม่ได้ทาจริง ตำรวจทหารอสอลูกพ่อสยาม
สวัสดีครับคุณน้ำวุฒิสวัสดีครับผมสวัสดีพี่นัทพิชานะครับ
เอาผู้หอดฉากมาพี่ไว้เนี่ย
ไม่ต้องแบบรัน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  ได้คนที่10จ้านี่ รักน้ำอูนรักครูแน็กรักน้องวายุขอให้ปังๆรวยๆจ้าขอบคุณนะครับผม
ทุกคนอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับด้านล่างเลยนะครับ
จิ้มลิงก์ได้เลยนะครับ
หมดแล้วบัตรพี่ก้องหมดแล้วน้ำคุณแจกหน่อย
แม่น้ำอูนยังไม่มีบัตรอ่านฟรีนะครับเดี๋ยว เพื่อสนับสนุนว่าเป็นลูกชิ้นแห้งนะครับบ้านครับ
ขอส่งกำลังใจให้แม่แอนหายไวๆเอาแม่แอนเป็นยัง ไม่สบาย
ไม่สบาย
แม่แอนไม่สบายเหรอครับโอ้พี่รองเดี๋ยวทักถามแม่ก่อนว่าแม่ว่าสบายเลย
ทักไปแล้วบาวกองโอเคครับ
ใครร้องเพลงนักรบนิรนามจ้าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงของ พี่น้องน่าจะเดาออกง่ายๆว่าของใคร ขอตัวไปรับลูกที่โรงเรียนก่อนนะคะโอเคครับทุกคน ขายบัตรมาแม่สกายมาขายบัตรซะกันไหม มา ขอตัวไปรับลูกครับสวัสดีคุณมิมินะครับขอให้คุณแม่หายไวๆนะครับคุณน้ำอูน นะครับส่งกำลังใจนะครับผม คุณนายกับหัวเต้าหู้บางหันนี่แหละว่าแม่ไม่สบาย
สวัสดีครับ
โอ้ยเพิ่งตื่นมาสั่นแม่ซื้อทุก EP แต่ก็ไม่ค่อยได้ดูจากตปท ต่างประเทศตปต
หน่วยตปต
เอ้ยตปท
หน่วยตปตท
<laughs> ซื้อจากปั๊มน้ำมันเตะ ครับน้องสกายมาแล้วเป็นไงมื้อนี้คือขับรถมาไกลบ่มื้อนี้กลับมาจากร้อยเอ็ดเลย
ซื้อบัตร ไกลเลยครับตอนแรกก็ว่าสิแวะหาเอาอันชุดมาให้แดนเซอร์ ที่สารคามครับแต่ว่าเพิ่นจัดบัตรแล้วบ่ทันก็เลยว่าขอมาก่อน นี่ครับตอนแรกว่าสิลาเลยแต่ว่าก็ลาบ่ได้เพราะว่าบทมันเข้มข้นแห้งแล้วกับเพลงมันเข้มข้นเกินไป
แม่แอนนอนโรงพยาบาลหลายวันแล้วจ้าเอาแม่แอนเป็นอย่าง แต่ของเต้าหูนี่ ก็สบายเนาะส่งกำลังใจให้แม่แอนนะครับผมให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นไวๆนะครับเนาะ ครับตอนนี้ทุกคนก็ต่อบทกันอยู่นะครับทุกท่าน
แม่นครับ
หลายปะ หลายปะ บ่หลายแป๊บเดียว
ต้องไป
ไม่แชร์สี่แชร์แล้วขอบคุณครับ
ครับ
อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะพี่น้องมันเสียงดัง นะครับเอาให้สกายขายช่วงรับช่วงต่อจะเข้ากินน้ำก่อน
พี่น้องก็ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วเนี่ยครับผมใน EP นี้ก็สอากาศดีเนาะพี่น้อง อ่านบทแล้วครับม่วนครับม่วนเติบแล้วก็คือเก่าครับผมได้เพลง แต่ละเพลงผมมันยาก แต่มันก็สำหรับผมมันก็ยากแต่ว่าก็ ตั้งใจแกะบ่ครับถึงสิบ่ค่อยมีเวลาแกะพี่น้องต้องหาเบิ่งเด้อว่าสิเป็นจังได สิมีหยังเซอร์ไพรส์แน่นะครับ วันนี้ก็ ในบทละคร EP นี้ผมก็สมใจเจ้าของนะครับว่าได้รับบทเป็นอันนั้นอันนี้